ดีค่ะลูกๆและหลานที่น่าฮักของแม่วาสนาเมิดสุขูสุคน มาพอกันอีกแล้วหลังจากที่บอได้ทักทายกับลูกๆโดนนะคะ วันนี้แม่วาดจะพาลูกๆมาจัดเตรียม ถ้วยชามไว้รอจะกินข้าวเที่ยงอ้ายทิศกับนางฟ้าจะออกมานะคะ จ้าเอ เออ ลูกชายนางฟ้ากับ อ้ายเทวดาจะออกมาลูกไผ่กับกูจะมากินข้าว น้ำแม่ก็เลยเฮ็ดน้ำกินค่ะ จัดเตรียมถ้วยชามรอ เพิ่นสิพาทีมงานเพิ่นมากินข้าวบ้านน้ำแม่ค่ะลูกๆค่ะแม่หลังจากที่แม่บ้านห่างหายไปนานในวงการอันอัน ยูทูบแม่วาดก็เดี๋ยวพาลูกกินกล้วยกันนะคะวันนี้ขอทำให้ทำอะไร ให้เป็นกล้วยกล้วยนะคะลูกๆหมดทุกคนค่ะเดี๋ยวแม่วาดจะพาลูกๆกินกล้วยกันเนาะ อืม เขาเรียกกล้วยไข่นะคะลูกๆหอมจ้ะ อืมหอมอร่อยมากเลย ดูนะคะ เพิ่นแจ้งว่าทางทีมงานจะมีทั้งหมดสิบสี่คน ทีมงานรถแห่นางฟ้านะคะ ลูกๆถ้าใครยังไม่เคย เห็นก็ วันที่ สิบสี่ตุลาคมที่บ้านเหล่าวิชา รถแห่นางฟ้านะคะ เตรียมจัดจานไว้ กินแล้วเพิ่นก็สิไป มื้อนี้ก็จะไปแสดงอยู่คำชะโนด นางฟ้านะคะนางฟ้าสาวขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ของน้องของลูกๆหลานๆเมิดสุภูสุคนค่ะ แม่บาดคุยไปน้ำเฮ็ดไปน้ำเนาะ เตรียม ที่กินข้าวไว้รอรับลูกๆพร้อมทีมงาน จัดโต๊ะไว้รอ นี่คือหัวใจของมนุษย์แม่นะคะลูกๆถ้าลูกๆจะมาถ้าได้ยินว่าลูกจะมาก็ดีใจ แต่งลูกแต่เศร้า ลูกแต่เศร้าเฮ็ดแนวกินแนวอยากก็บ่ได้เฮ็ดเองดอกค่ะน้องหน้าเพิ่นเฮ็ดแต่ว่าเฮาก็ ก็อะไรที่ช่วยเหลือได้ก็คือช่วยจัดถ้วยจัดจานนะคะ สิบสี่หรือเปล่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม เหลืออีกหนึ่งชุด ทั้งหมดแจ้งมาว่าสิบสี่คน โอเคค่ะเดี๋ยวแม่วาดจะพาไปเบิ่งขั้นตอนเดี๋ยวจัดโต๊ะแล้วแม่วาดจะถ่ายวิดีโอให้ดูอีกทีนะคะ <laughs> จัดโต๊ะ <laughs> อันนี้แม่วาดเฮ็ดเองเด้อแม่วาดจัดโต๊ะเลยนะคะ จัดโต๊ะรอเตรียมเครื่องดื่มเตรียมอะไรเดี๋ยวจะให้ดูของดีขนมจีน นี่เลยวันนี้มีน้ำจีนขนมยาของโปรดเลยของโปรดนางฟ้ากับไอทิศเลยขนมจีน นี่เปิดให้ดูหน่อยป๊าดน้ำยาข้าวปุ้นพี่น้องป้องไป บ้านเมืองเสี่ยงของ <laughs> โอเคโต๊ะจะเสร็จแล้วรอแต่นางฟ้าจะมาเข้านั่นเองนะคะ เดี๋ยวก็คงมาถึงแล้วนะคะทีมงาน นานอาหารลำเลียงมาแล้วอ่ะพี่ก้อยวางตัวนี้เลยลูกเอาวางอืมเนี่ยข้าวปุ้นเพิ่นเอิ่นเนาะ นี่เอาอันแรกก่อนเนาะเมนูแรกเลยขนมจีนน้ำยาก่อนเนาะ เอออย่างนี้ก็สุดๆแล้วเนาะลูกๆเนาะ เออโอเคแล้วเรามาลุ้นกันดูกันว่า <laughs> คนที่จะมากินน้ำยานี้นานเท่าไหร่ถึงจะมาถึงนะคะ เออขณะนี้อาหารก็แล้วแล้วนะคะลูกๆค่ะ แต่ว่าอ้ายนางฟ้ากับ อ้ายเทวดากับเอื้อยนางฟ้ายังบ่ทันได้ฮอดค่ะลูกๆแจ้งข่าวมาว่าขณะนี้เหลืออีกยี่สิบกิโลเมตรจะมาถึงนะคะ อาหารเรียบร้อยแล้วค่ะมีแต่ หนึ่งไก่ตำบักหุ่งข้าวปุ้นซุปบักเขือทอดปลาจ้าลูกๆค่ะแล้วก็ผักเยอะๆผักจากไร่จากนานะคะ นะคะลูกๆค่ะจัดที่จัดโต๊ะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็รอแต่เจ้า เจ้าเจ้าเจ้านาย <laughs> เจ้านางฟ้า ป้าดนางฟ้าซาวมาแล้วค่ะลูกๆค่ะ อย่างงามเลยที่ไปแสดงเฮโซ จะไปที่คำชะโนดนะคะ ลูกมาถึงแล้ว โอ้ยงามค่ะ ป้า ป้าป้าป้า เอาลูกนะ งามค่ะงามค่ะทีมงานมาถึงแล้วนะคะนี่คือนางฟ้าสาวยิ่งใหญ่อลังการนะคะลูกๆดูค่ะ เรียกใช้เรียกชมได้ตลอดเวลานะคะ โอ้ย โอ้มาขั้นเดียวเลยบนรถอ่ะ รถคันเดียวเลยบอกเขาพูดลูกลาเขาประตูใหญ่ เอาประตูใหญ่มามามายินดีต้อนรับทุกคนลูกๆ
มามา ถ่ายรูป สวัสดีค่ะ พอดีแล้วพอดีพอดี
มาเถอะ
เอาเก้าอี้กัน
มามามาลูกๆลงลงลง
แม่สวัสดีจ้ะ
สวัสดีจ้านางฟ้า
มีคนอยากเว้านำจ้ะ
มาพี่ เอ้ยมาเขา เขาเขาเขาจอเนี่ยนะเอ้าเอ้าอุ้ยสู
มีคน
ได้ย่าบอกว่าให้ส่งรูปส่งอะไรให้ย่าบ้าง โอ้ยอีหมา
หนูเรียนเยอะยังไม่มีเวลาเลย
โอ้ยคนสวยของย่าก็คิดถึงเนาะสูเอออีหนาใหญ่ อุ้ย เอออุ้ยผมกับย่าเงา
ได้ยินว่าสิมาหายาหนูคุยกับย่าหน่อยว่าซั่น
เออย่าคิดถึง หนูก็ไม่อันนั้นหนูก็ไม่
โอ้พากันถามไปเบิ่งไป
เออ เออไปเบิ่งไปแม่เก๋เก๋ทักทาย ท่านผู้ชมหน่อย ทักทายนะมืดมืด
แม่แม่มากินข้าว
พากันไปยืนแน่ลูกยืน
แม่มากินข้าวจ้ะ
จ้ะ ยืนถ่ายรูปหันแน่ลูกละ
อ๋อนี่เขามากันเขามากันเขา
จ้า
เออ
มายืนนั่งนั่ง
บ่ไปกินไป
มากินข้าวก่อนค่อยไปไทยเอาย่างไปเมื่อแล้วลูก
เออไปแล้วไปแล้วไปเบิดแล้วทายแล้วพี่ พี่เก๋เอาเสื้อมาให้ไหมล่ะ
เอามาอยู่จ้ะแต่ว่าเสื้อเบอร์เบอร์เบอร์
เออเออเออ
S บ่มีมีแต่ เอ็กซ์ แอล เบอร์ S กำลังสั่งอยู่ยังบ่ทันได้ได้จ้ะ
เออ เออเอ็กซ์ แอล ดีแล้วลูก เอ็กซ์ แอล พี่ปิ้ว
สวัสดีค่ะ
ถ้าหนูหนูก็ ทักทายย่าบ้างย่าก็คิดถึงเนาะลูก แม้พูดกับย่าทีละคำนะหนูเนี่ย
โอ้ย
จ๋ายาโอ้มาย
แล้วก็พ่อกับแม่ที่แหละ
เออย่ารู้อยู่แต่ว่าย่าก็คิดถึงเนาะลูก
ป้าน่ากินเนี้ย
ได้ไปกับขี่แล้ว
หิวแล้วอาจุ๋มพูดให้ย่าฟังแล้วได้รถแล้วด้วยใช่ไหมลูก
ได้ค่ะ
โอ้คงบูน่าดูเลยเนาะเนี่ยลูกไม่เก๋เนี่ยมากด้วย เด้อ ต่อจ้างมาสู
กับน้องน้ำหวาน
จะพาน้องน้ำหวานไปซิ่งเหรอลูกโอ้
สิ่งกันสองคน
จะไปซิ่งกับน้องน้ำหวานมาสั่นวะ
มาเบิ่งแม่เพิ่นเตรียมแนวกินไว้ถ่า หนูโอเคค่ะเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปก่อน
อ่าสวัสดีครับลูกสวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะสัวัสดีจ้ามามา
บอ้าวขอ
พอดีพอดี
ลูกๆ
ย่านเก้าอี้บ่พากันนั่ง
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับลูกอาหารเสร็จพอดีเลยลูก ถ้า
เบิ่งดูแม่เตรียมแนวกินไว้ถ่านะ
เอาเอาขึ้นโต๊ะเลยแบ่งแล้วทุกอย่างลูกขึ้นโต๊ะเลยแล้วก็น้ำบริการตนเองเนาะลูกเนาะ
ผู้ใดเพิ่นอยากนั่งจังไดก็
ป้าดโพดเรือแท้ โอ้โห อันนี้ลูกอะไรเทวดาสินี่ เทวดาแม่คือหลายคนแท้นี่
ลูกชายเทวดาตัวนี้ติ ลูกชายเ
โอ้ย
น้องตาสวัสดีครับ
เทวดาเลยเอานั่งนั่งเลยนั่งเลยลูก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นั่งเลยจ้ะ
อ่าเอานั่งเลย
นั่งเลยนั่งเลย
แม่จัดซองเป็นซองชุดไปเลยลูก
เบิ่งเอาโลดแม่เพิ่นเตรียมไว้ถ่า
ครับผมลูกสวัสดีครับ
รู้ว่าสิมาเพิ่นเตรียมไว้ถ่าเลย
เอาเข้าที่เลยลูกเข้าที่เลย
รู้ว่าสิแวะมาหาเพิ่นเตรียมไว้ถ่า
ประจำที่ประจำที่เด็กๆประจำที่เลย
นี่ค่ะนี่นี่ อ่ะนั่งเลยนั่งเลย
เอาเอาไอ้ไอ้มานั่งหัวโต๊ะไอ้
นั่งเลยนั่งเลยตามสบาย
ปกติไปบ้านเจ้าภาพมันบ่แบบนี้มันว่ามันรู้กันไปบ่
นี่ลาบ้านเจ้าภาพ
รู้กันไปได้อยู่ห้องเลยมันมาน่ะ
นั่งศาสตร์ นี่ลาบ้านเจ้าภาพวันที่สิบสี่เฮา
สิบสี่เข้ามากินนี่นะ
อ่า
สิบสี่อันลูกผู้ใดอยากเนื้อบอกเด้อ จะกินเนื้อบ่เพราะว่าเห็น
โจโจมากโจ
ป้านเราเบิ้งพ่อ
เอาเอาเข้าเข้าที่ลูกเข้าที่เลย
มาเป็นเข่งเลย
มานะโจใช่ไหม
มาเป็นเข่งเลย
เข้าที่เลยอลังการทีมงานนางฟ้
นั่งโรลานั่งเลยตามสบายตามสบาย
นั่งเลยนั่งเลย
าเออ เข้าที่เลยลูกเข้าที่เลยเข้าที่เลย
ว้าย คือเห็นเข่งตาหักใช่ไหม
แต่หักบ่ลูกเฮ็ด
เจ้าเข่ง เข่งอันนี้ไหมตาหักแห้ง
อุ้ยเข่งสวยทำไว้ให้คนสวย ทำให้นางฟ้าโดยเฉพาะโดยตรง
เข่งตาหักแห้งจ้ะ มาก มากแห้งมันอันนี้แล้วจ้ะ ถือใจแห้งจ้ะ
<laughs> ชอบที่สุดคือนั่นเลยอ่าอ่าอ่าเอาเอานั่งเลยลูกตามสบายเลยตามสบายทุกคน
ว่างเลยล่ะว่างเลยโจว่างเลย
เครื่องดื่มบริการตนเองนะคร
น้ำค่อยไปัตักเอา
บ ครับผมลูกโอเค
ปาดหนึ่งไก่
อ่าอ่าอ่าตามสบาย
อ่านั่งเลยเอาขนมเส้นก่อนเลยบ่น่ะ
อันอันอันหน้าต้อย
ญา ญาต่อยหัวนะโจมักขนมเส้น
อันหน้าต้อยว่าแม่น แม่นหน้าต้อยว่ามากมากหลาย
เอาเห็ดแต่ละเทื่อเรากินเทื่อละสามถ้วย
มากหลายเออเอาเอานั่งเลยลูกเอาเข้าที่เลยเข้าที่เลยคนเก่งเข้าที่เลยลูก
จ้ะ อันนี้อันนี้มาทางพี่
เข้าที่เลยลูกๆเห็นบ่พะเนียดป้ายให้งามงามแม่ปิ้วยืนแพ้แว่อยู่
อันนี้มาทางพี่ จ้าแล้วนี่ไปถ่ายรูปแบบ
เออพากันถ่ายรูปทีมเนี่ยลูกถ่ายรูปทีม
วันที่สิบสี่เขามาเล่นบ้านนี่ละเฮา
เออสิบสี่อยู่บ้านเฮาแหละเดี๋ยวแม่เฮ็ดแนวกินทาลูกวันที่สิบสี่จะต้องมีลาบเนื้อมั่งเด้อเพราะว่านั่นอ่านบุญกฐินเด้
ได้ได้ก็ได้มาแล้วเนี่ย
เสียดายเก๋บ่อยู่เนาะลูกหลาโอ้เสียดายแห้งเสียดายแห้ง โอเคตอนนี้อาหารก็ ขึ้นโต๊ะแล้วค่ะลูกๆเอาเชิญ นะคะมาเด้อผู้ใดลูกๆอยู่ทางนอก เอฟ ซี ของแม่วาดมากินข้าวกับ นางฟ้ากันค่ะ เอามามามาละมาเกมา
เจ้าเขาเหนียวครับ
อืมร้อย
ของเกมีโคกแล้ว
บ่บ่
ได้แล้วจ้าแม่
ไม่ได้เขาแล้วเขาปุ่นกินกินได้ร้านเนี่ย
กินหลายๆเด้อ
ได้หลาย
พูดกินแล้ว
สอง
กินแล้วก็ขึ้นรถไปนั่งจ้า
กินไทยกินเรา โอ้กินเขาไม่แล้ว
ยังอย่าโดนดิ
ไอ้ยัง
ยังอย่าโดนด้วยค่ะไปไปอย่านานนะคะ
ครับ
ขออนุญาตนะครับ
คุณยาย
เว้นไว้ก็มีนั่งหัน
จ้า
ไม่กินแล้วแม่
มาเดี๋ยวนี้อาทอน
แม่น้าต่อยเดี๋ยวนั่งกินน้ำกัน
อยู่นี่ละอยู่นี่ละเดี๋ยวนะ
เออพี่เอออาทอนเอาเก้าอี้มานะ
นั่งใส่แม่จะนั่งใส่
อ๋อมีอยู่มีอยู่มี
อาทอน
แม่จะนั่งใส่
เก้าอี้มีอีก
เอาแม่ไม่กินไม่กินนั่งนั่งหลานละ
เด้ได้ก็นั่งอยู่
แต่อาทอนมานั่ง
นั่งเลยนั่งเลย
บ่นั่งรถนั่งรถนั่งรถ
นั่งนั่ง
ตั้งใจ
ตั้งนี้ก็ได้ โอ้ยกินหนึ่งไก่ให้แม่ได้เด้อน้าต้อยเฮ็ดอาหารอร่อยคือของน้าต้อยเลยเด้อลูกเด้อ
ฝีมือยัง
พอดีบ่หั่น
พอดีเลยครับแม่
โอ้ยเขาเฮ็ดไว้ทาเลยเขาบ่เขาเน้นใส่คนคนเดียวว่ามักหลายมักกินนั่นข้าวต้มหลาย
ครับ
โอ้นี่เลยเขาจะไปยิงได้เลย
นี่เอาท่อนมานั่งที่ลูกมา เอาพุ่นบ่เอาเขาพุ่นก็ได้เอาท่อนเขานั่นไปไปไป
ก็เป็นไงเนี่ย
นั่งน้ำมูเนี่ยตัวน้องงงยังไง
ใส่หมูป่ามาแล้วมื้อเช้านี่
โอ้ยใส่หมกป่าที่โอ้ยอยู่นี่ก็มีเด้อ
ฟันมึงไปเบิ่งเครื่องแม่เพิ่นดู
เออแม่นไปเสียบไม้ให้แม่เฮ็ดให้แม่แน่
ไป ไปไปจูนไปจูนไปจูนให้มันเปิดได้
นั่นน่ะอัน
มันบ่เฮ็ดบ่ดี
ซื้อทานมาหรอแม่ซื้อทานมาไป
อยู่ข้างในเอาแม่แล้ว
ซื้อแล้ว
โอ้ยหมดอีกแล้วบอกเอาเปิดโอ้ยหล่มจ้ะ
หน้าต่อย
เอาเอาเปิด
เอาปอเอาปล่อยไว้นั่นอย่าไปแตะต้องมันไปสิตัดต่อ
นี่เกี่ยวของข่อยนั่น
เจ้าอันไปเบิ่งหน้าน้ำน้ำมาท่อนข่อยแน่เราจำไว้อัน
เออ
แล้วแม่มีอันนี้แม่แม่สิให้เฮ็ดต่ออันนี้แม่อีหยังเขาเอิ้นอีหยังก่อน เขาเอิ้นว่า อันนี้แม่
ก็ใส่มือถือน่ะบ่แม่
นี่แม่เขาเอามาเฮ็ดอันเขาเอามาเฮ็ดให้แม่อันอัน
แม่เอาให้มันเบิ่ง
นี่แหละมันไม่เขียนก็
พี่ พี่
กินน้ำมันไปน้ำ
บ่แม่น
เยี่ยไหม
บ่มันน่าจะทายมันไปทาย
เยี่ย
เออทายอยู่ จุ้งเกีย
อืม
ทำข้าวใหญ่ๆดอก
เอาบ่ไป
ก็เพิ่นใส่ป่าหลายมันเลยเป็นจังซี่เกิน
โอ้โหโทรศัพท์ยูทูบนั่น เออโอ้ยวางแต่แนวว่าจัก
อืม น่ากินอันนี้ละลายเลย
ให้ได้อัน โอ้ย
เฮ้ย